กฐินของชาวกัมพูชาพี่น้องเนาะ เพราะว่า
จะเป็นต้นกฐิน
แม่
ใบ500เนี่ยก็บ่ทำ
สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้พบกับบ่าว kongsai หากินถิ่นนากายเนาะ มื้อนี้เรากำลังหลังจากเราทานกินกับข้าวแล้วเรากำลังจะไป วัดนครพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ บ่าวต้อมเพิ่นกำลังจะพาไปเพิ่นว่า มีโอกาสได้มาแล้วเพิ่นต้องพาไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากกินข้าวเช้ามื้อเช้านี้เราก็ไปซื้อของกับข้าวก็หมดอยู่ประมาณ 7,500เรียวพี่น้องเนาะไล่เป็นเงินบาทก็ประมาณ 6-70 บาทพี่น้องแต่เป็นจังไดฝากติดตามทีมงานของพวกเราได้เนาะนี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปนี่พี่น้องเลย หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้ว ไปมื้อนี้เดินทางต่ออีกเนาะ
พี่
ว้าวสุขสันต์
ก่อน ให้พี่ kongsai เขาก่อน
อันใดก็ได้ เดิน ทางไปนี่โอ้แม่นชั่วโมงนึงพูดบ่ บ่ตอบ
ประมาณแล้วก็กลับมาอีก
กลับมานี่
กลับมาขึ้นรถเอารถจอดนี่เราก็ไปรถตู้ อันนี้เข้าไป อันนี้ได้นี่
ประมาณจักชั่วโมง
ไปกฐินนี่นี่
เอ
ไปแห่กฐินพอแห่กฐินเสร็จแล้วเดี๋ยว
อ
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ตะกิ้ว
เรามาอยู่เราอยู่ไหนกลางไหม
เออ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงพอข่อยมาหอด เปลี่ยนเป็นรถตู้ เอาเราเสียเอารถตู้
อย่าลืมไปแวะเอาอันนะ
เราก็สิแวะเอาหมดเลย
เอา
กองเนาะ
ของก่อน
แสดงว่าเราต้องไปแห่กฐินก้อนนี่เนาะ
นี่มาเขากฐินแห่เขาร่วมกฐินเนี่ย
โอ้ย สุกสับ
เคยเห็นกฐินถ้าเบิ่งกฐินลาวกฐินไทย กฐินเขมร
เปรียบเทียบจะเปรียบเทียบ
มองไม่ไหนเห็นทุกประเทศเท่ากับแต่เอาไปร่วมกัน บ้านข่อยแห่กฐินมันที่3เขาจะได้เห็นอยู่ เพราะว่าข่อยก็ต้องมาบ้าน
ไปพี่น้องเลย
เกี่ยวเขา
ตอนนี้ติดตามทีมงานของพวกเรากำลัง จะเดินทางไป
หากินถิ่นกัมพูชา
แห่ กฐินพี่น้องเนาะ
กำลังเดินทางไปหากิน
นี่เจ้าบ้านเพิ่นพาไปเนาะ
ถิ่นกัมพูชา สวัสดี
สวัสดี สวัสดี
<laughs>
เริ่มก็ได้เริ่มก็ได้
ได้ละได้หลายเติบละ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุมริบสู้
จุมริชู จุมริชู
จุมริบสู้
ภาษาบ้านเพิ่นเนาะน่ะตัว
จุมริชู
จุมเรียบซัว
จุมเรียงชู
จุมเรียบซัว
จุมเรียบชัว จุมเรียบชู จุมเรียบชัว
ครับ
ฮอดแล้ว โอ้ทางเข้าเนาะ
เปิดประตูมาอะไรสุด นี่ล่ะเส้นทางหมู่บ้าน มันก็จะสี่ละ เป็น
ฝนตกแห้งเนาะบางทีก็เบิ่งน้ำว่ะ พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอยู่ในวัดเลยเนาะพี่น้องเอามาดูพี่น้องเลย ฝนตก พาท่านผู้ชมไปเบิ่งกับบรรยากาศโอ้ย ฝนตกแห้งแท้แห้งว่าเลยพี่น้องเลย
ยอดเลย
ฮะ ว้าวดูคนฮะ เต็มพี่น้องเลยแต่ฝนตกแห้งโพด คนหลายบ่มีวันอยู่พี่น้องเลย เลยสิกลับไปหารถก่อน ฟังเบิ่งฝนย่อยจักน้อยสิกลับออกมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ฝนตกแห้งโพด มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสดีที่ได้มาพอ อันนี้จะเป็น แห่กฐินของชาวกัมพูชาพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่าวต้อมเพิ่นพามา นี่ เป็นจังไร เขาชวนฝนก็พอไหว
พอสิไปพุ่นละหามันจอดรถกัน
โอ้ย เนาะวะ
เรื่องตอบยังไง
ฮะตอนตำรวจแฟนตามไปจับ
โอ้ชวนฝนก็พี่น้องเลย
รถนั่นนี่
เฮ้ย
จะคนเศรษฐีมั้ง
อ๋อเบิ่งคน
มีแต่คนแบบ
ผู้ลงไปท่ายมานี่
ปันไปทายอยู่เล่าวเลย
อันนี้ออกไปพุดเดียวนึกก็ยังเปียกเบิด
โอ้
ส่วนหลายเศรษฐีนะ
มันไวละตก
เศรษฐีท้ายข่อย
สุขสันต์ยังบ่ยอมเนาะ
ตายข่อยงามๆเด้อเศรษฐีเออโอ้อยู่นี่เขา
บ่เห็นบ่สุขสันต์นะ
เอาจริงจังได้รูปต้องทายได้เนาะก็มักแบบ
อ้าวเฮ็ดได้สิติดต่อสุขสันต์ได้ไหมแชทได้อยู่ สุขสันต์แชทได้อยู่
ใช้โทรศัพท์กู
บ่แม่นอยู่นี่บ่
ดีนะข่อยเอาเสือมาอยู่ เสืออยู่ดังรถ
อ๋อ
เสือมาอยู่
เปลี่ยนนะแม่เธอนะ
ที่
เอาเซตกล้องตัวนี้มันชิขึ้นสุดนั้นที่เมียงเลยนี่เชื้อรา
ขึ้นขี้เมียง ขึ้นขี้เมียง
เป็นได้แล้วขี่เมียง
ขี้เมียงกอง
มันขี้เมียงกอง
ปนั้นเว้าภาษาว่าเนาะยากเว้ามาออกภาษาว่า
รถทหารบ่ต้องไปเพ่นไล่ เอาสเปซฉีดเอาโอเควะ
จากคนไข่ย่อยลงแล้วพี่น้องเลย เราก็ แม่ลงมาน้อยหนึงนี่พอตอนนี้ก็ยังบ่ทันตกเข้าคักเนาะ เมื่อกี้ออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันก็ กำลังม่วนกำลังมันดีพี่น้อง
ขอเพิ่นนะขอถ่ายรูปนะเพิ่นนะ
ถอดคงทายถอดลูกห้องถอด ไอ้มา กองสายทางกันเลย
มอดก่อนก็ได้มอดตอนนั้น
เบิ่ง ผู้ว่าวผู้สาวเพิ่นกำลัง ไหลมาพี่น้องเลย
สาวมีแต่ผู้งาม
นี่
ฮัลโหล
พระเจ้าย่างไปข้างในนะคนหลายพี่แต่ให้ทายอย่างเดียวเลย ว่าสิพาไปกินของหวาน
บ่คันซ้ำนี้ก็ไปได้อยู่นี่นะแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันแห้งโพด
โอ้ตอนนี้สิพาไปกินของหวานบัวลอย สิมานำ
ไปลองเบิ่งบ่
กับเขาพาไปเบิ่งกับเขา
หาเฮสุขสันต์เห็นแล้วบ่
กันนั่นละย่างไปพาไปกินเขากัน
เห็นสุขสันต์ละ
พาไปโรงอาหารไปกินกัน
ไป
โอ้
พี่น้องเลย ตอนนี้ เราต้อมสาวจ้อยกำลัง จะพาเข้าไปเบิ่งในงานพี่น้องเลย เชิญท่านผู้ชมและ FC ที่ติดตามทีมงานของพวกเราติดตามเบิ่งเลยเนาะว่าในงานมันจะมีอย่าง
เราจังได้เห็น หีดคองประเพณี
บ้านตาเต้าได้ สั่งเลยไม่มาจังมาโยวิ่งเนาะแม่น
ต้นเนาะ
น่าจะเป็นต้นกฐิน
แม่
ใบ500นี่ก็บ่ธรรมดาเลยนี่ ต้นหนึ่งต้นกฐิน มีกองพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอาหารการกินปะ
พอ ฝนก็ตกได้ใจดีพี่น้องเลย สังเกตเบิ่งเพิ่น สังเกตเบิ่งแต่ละบ่อนเต็มหมดเกือบบ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเลยเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งแถวโค้งอาหารคุณพี่น้องเลย ว้า
หยอกๆพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปด้านในเบิ่งอาหารการกิน นะ บุญ
โอ้เพิ่นจะฮับแขกแบบนี้พี่น้องเลย สังเกตเบิ่งทางด้านเฮือนครัวพี่ พี่น้องเลย คนเต็มอยู่ ยัก หากมากี้นี้ ฝนตกโก้มาไว นี่พี่น้องเลยสังเกตเบื้อง เพื่อนจะฮับแขกแบบอันนั้นก็คือกับ บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเลย
ของหวาน แต่ว่า ของหวานเบิดแล้ว มาบ่ทัน
โอ้
เรียกเข้ามาบ่ทัน บ้านเพิ่น ไม่อยากลองชิมรสชาติบ่ ชิมบ่
โอ้พี่น้องเลยสังเกตเบื้องแต่ละบอนแต่ละโซน เพิ่นจะมีโต๊ะฮับแขกรับประทานอาหาร ผู้เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินพี่น้องเลย คือว่าเมดก็เฮ็ดออกมาจากซ้ายพี่น้องเลย คุณก็แห้งตก
ห่อใส่ถั่วเขียว เพิ่นห่อใส่ถั่วเหลือง
อันนี้แม่นหยัง
อันนี้แกงของเขมรแกงหมกฮุ่ง
แกงมะฮุ่ง มะละกอหรือเปล่า
แต่ลองเพิ่ม นะ อ๋อขอบคุณ
โอ้
น้ามาลองเบิ่ง เอานี่
นี่บ่บัวลอย
บัวลอยแต่ว่าของคนนี่สิใส่ถั่วเหลือง ยัดถั่วเหลือง
พี่น้องเลย ขออนุญาตนำ มันจะ
เขาอะไรกันเขาบอกว่าแต่เวลามีบุญ หรือฝนตกกันสิเขาถือว่าเป็นแนวดีสิริมงคลร่มเย็นเขาถือ
แมน แบบมันซุ่มเย็น
ว่าเป็นสิ่ง ดีเขาคิดตรงที่ เพราะว่าลอยว่าฝนมาตกปกติเขามาทอดกฐินฝนตก
คือกับอยู่ลาวคือกัน ถ้าแบบมีบุญแล้วเขาเอาซุ่มเย็นดี
ยังออกอ๋อ
เอาบัวลอยพี่น้อง
แม่อันนี้ออส เฮ้ฝนมันลงเม็ดเฮ้ตอนที่เขาบวชนะแบบเขาตีติดจบเขาติดจบไปที่
โอ้พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยเพราะว่ามันบ่ยักยินเสียงปานใดเพราะว่าคนหลายอีกอย่างก็ฝนตกอีกพี่น้องเลย พี่น้องเลยเราจะมาลองซี่เบิ่งบัวลอย
แล้ว อ่อนกัน เอาเขากันจะคอย เอาอ่อน
หวาน สังเกตเบิ่ง ฝนแห้งตก เพิ่นแห้งดีใจ เพราะว่าเพิ่นเว้าประเพณี บ้านเพิ่นถ้าฝนตกแห้งถือว่าเป็นอันดีที่สำหรับ งานบุญที่ สร้างขึ้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า มาแบบซุ่มเย็นเป็นสุขว่ะ อันนี้ ถ้วยบ่วงเพิ่นจะใส่แบบ ถ้าใส่แล้วก็เอาไปล้างเก็บไปล้างมาเก็บไปล้างมาใส่อีกพี่น้องเลย เพราะว่าคนหลายจำนวนคนหลาย ตอนนี้กำลังจะย่างกลับแล้วพี่น้องเลยหลังจากเราเอาบรรยากาศอยู่ ในงาน ที่บ่อนรับประทานอาหารของชาวบ้านเพื่อนเนาะ ตอนนี้กำลังย่างกลับรถ ฝนก็แห้งตก มึงน้องเพิ่นก็เปียกเปียกเบิด
เป็นอะไรบางกองใส
ฮะ
บรรยากาศของงานกฐินในสปปลาวไอ้บ่แม่น <laughs> สปปภาสปปลาวมางานกฐินที่กัมพูชา
โอ้คัก
แต่ว่าแรงศรัทธาของประเทศกัมพูชาในการทำบุญนี่เพิ่นศรัทธาแฮงเด้
แม่น คันถ้าฝนบ่ตกคือสิคึกคืนกว่านี้เนาะ
แม่นก็สีม่วงตัวนี้
ไป
เพราะว่าแรงศรัทธาเพิ่นหลายเนาะเวลาเพิ่นเฮ็ดบุญ เวลาเพิ่นเฮ็ดบุญนี่เพิ่นสร้างวัดหรือว่ากฐินนี่การเฮ็ดกฐินนี่คือเอาเงินมาสร้างวัดเด้
โอ้ มึงสาว
มันไม่ทางผ่าน
สังเกตคนหลายขนาดเนาะ
อันนี้ก็เป็นแบบที่คอยเอามา
โอ้ยพี่น้องเลย
นี่ตั้งนานเขาจะเสร็จ
ហើយសូមខាងមេក្រុមបងណាមេក្រុមជួយរៀបត្រៃជួយត្រៃផងបងណាបងជួយត្រៃជួយជួយទៅហើយសូមឡើង
อ๋อบ่รู้พี่น้องเลย
จ้าบ้องจ้า
มาเฮ็ดบุญก่อนเนาะ แปลไงลูก
ฮะ
มาเฮ็ดบุญก็ได้กินข้าวตากฝนบ่
โอ้หมดเซอบอลคือบอลยำใบ อ๋อ อันนี้เป็นปลาหน่อยปลาแดกขึ้น
อ๋อ
กินเขา
พี่น้องเลย เพิ่นก็ถือว่า ใจสู้ขนาดเพิ่นจังมาป่านนี้เนาะเพราะว่าฝนตก โอ้น้ำแกงช่ำใดเพิ่นก็ยังแข้ง เพิ่นก็ยังลุยเพราะว่าเพิ่นมาทำบุญก็คือสิแม่นหลังจากได้ทำบุญแล้วเพิ่นสิสบายใจแม่นหยังอีกอย่างหนึ่ง บ่อย่างหนึ่งคือ ประเพณีของบ้านบ่าว kongsai นี่แหละถ้าได้ไปทำบุญแล้ว หลังจากทำบุญแล้วคือว่าจิตใจสงบ แบบ โปร่งใสแบบมันอย่างนี้แหละแบบคือว่า โล่งใจว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ แกคือสิแม่นประเพณีเพิ่นก็คือสิแบบนั้นแหละ เนาะ
โค้ดนี่มาทำประมาณ
นี่เฮาก็มาฮอดรถแล้วพี่น้องเลย
2,000 เลี้ยว
เท่าไรนะ
2,000 เลี้ยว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 กับสมาถุงเลย20
ถุงนึงบ่
2,000 เลี้ยว
อ๋อตัวนี้มันครบคน 1 2 3 4 5
ถุงนึงพี่2,000 เลี้ยว
2,000 เลี้ยว
20 บาท พี่ต้องถามเหมือนทุกคนจะปีแล้ว
โอนอายุประมาณกี่สู อายุประมาณ
แม่นบ่
ฮะ อายุ15
15
ยังไม่มีครอบครัวบ่
ยัง
ยังเนาะ
จะยัง
ยังเนาะ มีแฟนแล้วบ่
ห้าแม่สองตาเนาะ
ยังเนาะ
ยัง อายุ
พี่น้อง
สามารถขับรถ
เพิ่นอายุ15 ปีแต่ว่าเพิ่นหาเงิน ใช้ เพิ่นขายสดี
เอาเงินเพื่อนละบาท
เอาเงินให้ยัง
ให้แล้ว
កណាមកដល់មកបច្ច័យលោកតាកណាពុទ្ធបរិស័ទកណាបាទចិត្តឆ្ងាយកណាដែលបានចូលរួមកណាបាទ
พี่น้องเอ้ยสำหรับ EP นี้เฮาก็ได้ชีจบอำลาพระจากท่านผู้ชมและ FC ที่ติดตามนะครับชมเนาะ สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หลอนเพิ่นก็สู้ฝนบ่ไหว พบครับ
ហើយយើងរៀបឲ្យស្រេច។